Benz W207 นะครับ มีกุญแจรีโมทนะครับ รีโมทกดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับ แต่เวลาเสียบกุญแจนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลย บิดกุญแจ on ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีสัญลักษณ์อะไรขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์จอกลางแบบนี้นะครับ แล้วเวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ ไม่มีอะไรตอบสนองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ หลังจากทำการรื้อรถนะครับ ตรวจเช็คก็เจออะไหล่ที่เสียนะครับ คันนี้จะเป็นตัวล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้าเสียนะครับ ผมได้ถอดอะไหล่ที่เสียนะครับ คือตัวนี้นะครับออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับรื้อไม่เยอะนะครับรื้อนิดหน่อยนะครับ ใช้เวลาทำประมาณ 1-2 ชั่วโมงเสร็จนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนเสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่เรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิม เช็คโค้ดลบโค้ดนะครับทำให้ครบทุกอย่างนะครับ กุญแจรีโมทที่มีทุกดอกใช้งานปกตินะครับ ล็อกเปิดนะครับ เสียบกุญแจครับ บิด on ไฟหน้าปัดขึ้นนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานนี่เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกติทุกอย่างนะครับ กุญแจหมุนได้บิดสตาร์ทเงียบนะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ บนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลนะครับ กับตำแหน่งเกียร์จอกลางนะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับ ไม่ต้องยกรถนะครับ บริการทั่วไทยนะครับ